ความคิดเห็นของพ่อรวยนะคะ พ่อรวยมีความเห็นในเรื่องเงินที่ตรงกันข้าม พ่อรวยบอกว่าการทำงานเพื่อเงิน และการพูดว่าเงินเป็นสิ่งไม่สำคัญนั้นเป็นเรื่องที่โง่เขลา พ่อรวยเชื่อว่าชีวิตคนเรานั้นสำคัญกว่าเงิน แต่เงินก็เป็นเครื่องช่วยสนับเครื่องสนับสนุนชีวิตให้อยู่ได้อย่างสุขสบาย พ่อพูดเสมอว่าชีวิตคนเราไม่ได้มีเวลามากมายอะไรนัก ทำไมต้องเสียเวลาทั้งชีวิตทำงานเพื่อเงิน ทำไมไม่เรียนรู้วิธีใช้เงินและให้คนอื่นทำงานให้ เราจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเรามากกว่า พ่อรวยเห็นว่าเรื่องต่อไปนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก การมีเวลาสำหรับเลี้ยงดูลูก การมีเงินบริจาคเพื่อการกุศลและโครงการที่พ่อสนับสนุน การสร้างงานและความมั่นคงให้กับชุมชน การมีเวลาและเงินเพื่อดูแลสุขภาพ การมีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวรอบโลกกับครอบครัว ทั้งห้าข้อที่กล่าวมาข้างต้นล้วนแล้วแต่ต้องใช้เงิน ดังนั้นจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าเงินเป็นสิ่งสำคัญ แต่พ่อก็ไม่ต้องการใช้ทั้งชีวิตทำงานหนักเพื่อมัน